สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องมีข่าวดีมาแจ้งพี่ๆ FC ทุกคนนำ โดยเฉพาะพี่ๆที่ว่ามีอายุ 50 อัพขึ้นไป หรือว่าใครที่มีญาติพี่น้องอายุ 50 ปีขึ้นไป ที่อยากมีรายได้
ก็เป็นข่าวดีต้อนรับปี 2568 ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีบริษัทชั้นนำในประเทศไทยเรานี่แหละ เปิดให้โอกาสให้วัยเก๋าอย่างเราเข้าร่วมงานได้ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำงานพาร์ทไทม์หรือการให้คำปรึกษา ถ้า FC หรือคนใกล้ชิดเราอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองในวัย 50 ปีขึ้นไปนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดคลิปนี้ แล้วเราก็จะพูดว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขได้อย่างเต็มปากโดยไม่อาย
พี่เอกเรื่องนี้นี่มีที่ไปที่มาแนวใดเล่าให้ฟังแน่
ก็เป็นเรื่องบังเอิญ เพราะวันนั้นจะเดินทางเข้าตัวเมือง
อืม
อุดร ก็ไปกับคำล่านั่นแหละ พอดีพี่อยากจะเข้าห้องน้ำก็เลยไปแวะห้องน้ำที่ปั๊มปตท.แล้วเผอิญเป็นคนที่ชอบสังเกตและชอบอ่าน เห็นอะไรที่มันนั้นก็อ่าน ก็เห็นมีป้ายโฆษณาป้ายหนึ่งที่เขามาตั้งไว้ มันโยกย้ายได้เอามาตั้งไว้
อ๋อ
ก็สะดุดตากับคำว่ารับสมัครพนักงานอายุ 60 ปี ที่สะดุดตาเพราะว่าเฮ้ยมีด้วยเหรออย่างนี้ แล้วผู้ขาดโอกาสเป็นป้ายของ Amazon
อืม
หลังจากนั้นก็อ่านเสร็จแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เดินทางต่อ
อืมอ๋อ ปกติเราเข้า Amazon นี่เราเห็นมีแต่วัยรุ่นเนาะ มีแต่หนุ่มสาวที่ว่าเฮ็ดเวียกใน Amazon บ่ค่อยเห็นว่ามีผู้สูงอายุเฮ็ดเนาะ
ก็โครงการนี้เขาเพิ่งเปิด น่าจะเพิ่งเปิดแหละ
อืม
แล้วก็พอดีพอกลับมาปุ๊บก็เลยว่าคิดว่าเอ้ยมันมีบริษัทเดียวเหรอ
อืม
พี่ก็เลยมาค้น
อืม
มาสืบค้นดูในอินเทอร์เน็ต เผื่อจะได้เอามาแชร์ให้คนที่ไม่ชอบค้นคว้ารู้ด้วย เพราะมันเป็นโอกาสดีๆ พี่ก็เลยมา
เออ
ค้นทางอินเทอร์เน็ต
ข้อยก็อยากรู้มีบริษัทเดียววะที่เปิดรับ
มี 7 บริษัท
7บริษัทเลยวะโห
ใช่ใช่ 7 บริษัท
มีพอสิเว้าให้ฟังได้บ่ว่ามีบริษัทใดแน่ แต่ว่าเป็นหยังว่าเพิ่นคือเปิดรับคนอายุ50อัป เพราะว่าทุกมื้อนี้นี่วัยรุ่นว่างงานก็มีหลายใด
พี่ว่าน่าจะขึ้นอยู่กับทัศนคตินะ ทัศนคติของกลุ่มนี้ แล้วอีกอย่างบริษัท
อืม
7 บริษัทนี้มันเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทย พอเราเอ่ยชื่อปุ๊บเนี่ยคนส่วนใหญ่จะรู้จักเลย พี่ว่าเขาน่าจะมีวัตถุประสงค์ว่าอาจจะอยากช่วยเหลือสังคมก็คือช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุให้มีรายได้ เพราะว่าพี่มองว่า กลุ่มคนนี้ที่เขาแบ่งเป็นกลุ่มก็คือ Gen B กับ Gen X
อืม
Gen B เนี่ยก็เป็น Baby Boom ก็คือกลุ่มคนที่อายุ 61 ปีถึงประมาณ 79 ปี
อ๋อ
กลุ่มนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่เกิดช่วงหลังสงครามสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็
คำล่ายังไม่เกิดหรอกพี่ก็ยังไม่เกิด กลุ่มนี้เขาจะเป็น กลุ่มที่สู้ชีวิต จะเป็นกลุ่มที่เป็นคนที่มีนิสัยสุขุมรอบคอบ แล้วก็มีความอดทนสูงในการทำงานเขาทำงานเพื่อจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความอดทน
อืม
แล้วเขาเป็นกลุ่มที่มีความจงรักภักดีกับ องค์กรกับนายจ้าง แล้วไม่ค่อยเปลี่ยนงานบ่อย ซึ่งมันจะหายากกับเด็กรุ่นใหม่
อืมหายากหายาก
ใช่เพราะว่ากลุ่มนั้นเขาจะ มีเรื่องของ วัฒนธรรมจารีตประเพณี ที่เขาศรัทธา ในการทำงานกับที่ไหนในเมื่อได้ถ้าเขาได้รักแล้ว เขาก็จะมีความจงรักภักดี และอีกกลุ่มหนึ่งที่7บริษัทเขาเปิดรับก็เป็นกลุ่ม Gen X ที่อายุอยู่ระหว่าง 46 ถึง 60 ปี
พี่เอกเลยนะเนี่ย
พี่ก็อยู่กลุ่มนี้แหละ <laughs> พี่ก็อยู่กลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์ความรู้ในองค์กรมากกว่ากลุ่มอื่นเป็นกลุ่มที่มี
<laughs>
ความคิดเป็นระบบ เขาจะคิดเป็นระบบและเป็นกลุ่มที่เหมาะที่จะเป็น ผู้นำเพราะเขาสามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ให้กับ
อื ม
กลุ่มอื่นๆได้ดี
เป็นนักวางแผนเลยนะนี่
ใช่ใช่
หายากเนาะ
พี่ก็เลยมองดูว่า7บริษัทเขาจะมอง อาจจะเล็งเห็นความโดดเด่นคุณสมบัติ ที่มีในกลุ่มนี้ ซึ่งเขาเชื่อว่ามัน เป็นกลุ่มที่มีคุณภาพ ที่ยังสามารถทำงานได้ ผลักดันเศรษฐกิจของประเทศเดินหน้าต่อไปได้ เพราะว่าพี่ว่าเอกลักษณ์หรือความโดดเด่นของ
อืม
คุณสมบัติตรงนี้ ในเด็กยุคใหม่ จะเริ่มหายาก เพราะเด็กยุคใหม่นี้ส่วน บางส่วนก็จะมีลักษณะแบบไปเลียนแบบกับเน็ตไอดอลก็คือทำงานน้อยอยากมี รายได้เยอะ ซึ่งเน็ตไอดอลบางคนเนี่ยก็อาจจะ
อืม
หน้าฉากกับหลังฉากก็อาจจะ คนละอย่าง เป็นนักบุญนักอะไรบางทีเงินนั้นก็ อาจจะได้มาโดยไม่ชอบเทาๆหน่อย แต่ถ้าคนดีก็มี คือเด็กรุ่นใหม่บางคนก็เก่งก็มีนะที่เขาสามารถ ใช้ไอเดียหรืออะไรไปผลิตงานทำน้อยแต่ได้มากอันนั้นก็ชื่นชม แต่เด็กรุ่นใหม่ เยอะๆนั่นแหละรอบข้างเราก็มีแหละทุกคน ก็จะมีแบบที่ว่าความรู้ไม่ถึงแต่อยากมีรายได้สูง ตรงนั้นก็ต้องไปเรียนรู้
อืม
นั่นแหละก็เลยพี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น จุดหนึ่งที่ 7บริษัทเขาน่าจะคำนึงถึงตรงนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนบริษัทเขาจะคิดแบบนั้นหรือเปล่าอันนั้นเราไม่ทราบ
เว้ามาฮอดนี้นี่ก็อยากรู้แล้วว่า7บริษัทนี่มีบริษัทใดแน่
7บริษัทนี้กลุ่มแรกมันจะมีอยู่2บริษัทที่รับอายุ50ปีขึ้น
อืม
ก็บริษัทแรกนี้ถ้าเป็นใครเป็นหนอนหนังสือชอบอ่านหนังสือก็น่าจะรู้จัก C1 Book รู้จักไหม
หนอนหนังสือร้านขายหนังสือบ่
ร้านหนังสือที่อยู่ตามห้างป้ายสีแดง
อ๋อ
ป้ายสีแดง C1 Book รับสมัครเจ้าหน้าที่ ร้านหนังสือ เห็นมีอยู่ตำแหน่งเดียวน่าจะจัดหนังสือแล้วก็รวมๆทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
ร้านหนังสือ
อืม
C1 Book รับชายหญิงนะครับอายุตั้งแต่50ปีขึ้นไป แล้วอีก บริษัทหนึ่งก็คือเซ็นทรัล
อ๋อห้างใหญ่
ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ใช่อันนี้ก็รับชายหญิงอายุ50ปีขึ้นก็มีพนักงานครัวพนักงานผลไม้ผักผลไม้
อืม
อาหารทะเลพวกนี้ อันนี้คือกลุ่มบริษัทแรกที่รับอายุ50ปีขึ้นคือต่ำลงมาอีกนิดนึง แล้วก็ ไอตัว บริษัทที่3รับตั้งแต่อายุ55ขึ้น
อืม
ก็คือคาเฟ่อเมซอนก็เป็นพนักงานบาริสต้ากับแม่บ้าน แต่เขาไม่ได้รับทุกสาขานะครับอันนี้
อ๋อ
แต่ที่พี่พาคำล่าไปดูที่ถ่ายวิดีโอนี่หลังจากวันนั้นที่เราไปก็เลยไปถ่ายดู
อืม
เขามีเพิ่มเข้ามาคืออายุ60ปี แล้วก็มีผู้พิการทางด้านร่างกาย ทหารผ่านศึก
อืม
ผู้ขาดโอกาสทางด้านสังคม อันนี้เขาตีวงกว้างออกไปอีก
อืม
อันนี้ก็คือรับเขารับตั้งแต่55แต่ที่ป้ายที่บางสาขาก็ติด60
แปลกใหม่นะเรายังบ่เคยเห็นอเมซอนใดเลยที่แบบ อันที่มีผู้ที่ก้าวมาสาม ตัวอย่างนี้ที่เว้ามาเฮ็ดเวียกในอเมซอนหั้นนะ
เดี๋ยวเราคงไม่ต้องไปเข้าทุกสาขานะ <laughs> คงไม่ไหว
<laughs>
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นเพราะว่า
อืม
บริษัทอเมซอนของอเมซอนเนี่ยมันเดี๋ยวนี้เขาก็ เปิดนอกปั๊มนะปกติเราก็จะเห็นอยู่ปั๊มปตทเดี๋ยวนี้เปิดอยู่ตามปากซอยหรือตามชุมชนก็มีแสดงว่าจังหวัดหนึ่งก็มีสาขาอเมซอน เยอะแล้วทั่วประเทศอีกก็เป็นการเปิดโอกาส ให้คนที่อายุเยอะๆนี่มีตัวเลือก เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็3บริษัทแล้วเนาะ
แม่น
ที่ไล่มาแล้วกลุ่มที่3เนี่ย ก็จะเป็นอายุ60ปีขึ้น
เนาะ
60ปีขึ้นชายหญิงเหมือนกันก็จะมี โลตัส รู้นะ คุ้นนะโลตัส <laughs> โลตัสโลตัสแล้วก็บิ๊กซี
คุ้นคุ้น
บิ๊กซี
อืม
อันนี้ก็มีหลายตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ เขียนไว้ตรงใต้ description คำอธิบาย ไว้ถ้าเกิดใครอยากเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูด้านล่าง โลตัสบิ๊กซี แล้วก็อีกบริษัทที่ 6 อีเกีย
อีเกีย คือบริษัทยัง
รู้จักไหม เป็นบริษัทเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน อีเกียนี่ถ้าภาษาอีสานคำว่าเกียนี่ก็คือค้างคาว
อ๋อ
อีเกีย
<laughs>
อีเกียนี่เป็นบริษัทของประเทศสวีเดน
อืม
ที่มาก็คือเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นบริษัทเล็กๆ สั่งสินค้าทางไปรษณีย์ อยู่ชนบทของสวีเดน
โอ
จ้นบริษัทเติบโตขยายไปทั่วโลก ขึ้นชื่อแต่ไม่ได้มีทุกสาขานะ ในประเทศไทย
อืม อยู่ลาวคือสิยังบ่ทันมีมั้ง
ยังประเทศอุดรยังไม่อุดรพี่ search ดูก็ไม่เห็นมีนะ ยังไม่เห็นมีอยู่กรุงเทพมี
อืม
แล้วบริษัทสุดท้ายก็ของตกแต่งบ้านเหมือนกัน อยู่อุดรมี ก็คือโฮมโปร
อ๋อ
ของตกแต่งบ้านก็
อันนี้ดัง
มีครบทุกอย่างใช่ใช่ ใหญ่ อันนี้ก็ชายหญิงเหมือนกันนะครับ ก็ รายละเอียดก็รับเยอะเหมือนกัน เจ็ดบริษัทนี้ก็เป็นบริษัท ที่มีชื่อเสียงที่คนไทย รู้
อืม
อืม
ข้างบ้านก็รู้ <laughs> อาจจะไม่
อืม เออ
รู้ทั้งเจ็ดนี้
นั่นแหละเป็นก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของคนไทยนะครับที่7บริษัทผมคิดว่า ถ้า7บริษัทนี้ประสบความสำเร็จในการเปิดรับ วัยเก๋าวัยเกษียณ ที่แทนที่จะนั่งอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงหลาน ก็นำเข้ามาสู่ การทำงานอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าถ้าประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีอีกหลายบริษัท
อืม
ที่จะเข้ามาร่วมตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมไทยก็เริ่มจะเป็นสังคมผู้สูงอายุมากนะเพราะว่าคนมีลูกมีเต้าน้อยลง
อืม อืมวัยรุ่น
บางคนก็อยู่โสดนะ
มีลูกน้อยลงแม่น
<laughs> อยากอยู่คนเดียวอย่างนี้เออ
อืม
แก่มา ไม่คิดเหรอว่าจะไม่เหงาบ่ไม่อยากเลี้ยงหลานละ <laughs> อะไร ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ก็อย่าปล่อยโอกาสนี้ไปลองไปสอบถามสาขาที่บ้านนะครับ เพราะว่าทั้ง7บริษัทนี้ผมว่าน่าจะมีสาขาต่างจังหวัด เกือบทุกจังหวัด โลตัสบิ๊กซีอย่างนี้ก็น่าจะมีทุกจังหวัด
อืม ขนาดอยู่อุดรเฮาขี่รถไปบ่ไกลเฮาก็ยังเห็นแล้วเนาะป้ายมันเปิดรับ
อืม อืม อืมเออแล้วก็บิ๊กซีเขาก็บอกว่ามีมินิบิ๊กซีเลยนะก็คือเล็กๆเหมือน
อืมร้านน้อยบ่
ร้านเล็กๆอันนี้มันก็จะเพิ่มตัวเลือกเข้าไปอีกก็ได้ทำงานใกล้บ้าน
อ๋อ
ก็ยังไงก็ทุกคนอย่าปล่อยโอกาสดีๆ นี้ผ่านไปนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการสร้างรายได้ แล้วทำให้เรามีสังคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งได้พูดได้คุย อายุก็จะได้ยืน ปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์ก็จะไม่ตามมา
อืม
จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานอย่างนี้ ครับ สวัสดีครับ
สบายดีจ้า